เจ้าหน้าที่ยังคงตรึงกำลังในสวนปาล์มน้ำมันที่หมดอายุสัมปทานในอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่นะคะเพื่อป้องกันกลุ่มชาวบ้านกลับเข้ามาอีกค่ะหลังจากที่เมื่อวานนี้ได้ดำเนินคดีกับกลุ่มชาวบ้านเกือบหนึ่งร้อยคนฐานความผิดบุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ เจ้าหน้าที่ป่าไม้และตำรวจสถานีตำรวจภูธรอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ยังคงตรึงกำลังที่หน้าสวนปาล์มหมดอายุสัมปทานของบริษัทยูนิวานิชตำบลปลายพระยาอำเภอปลายพระยาเพื่อป้องกันกลุ่มชาวบ้านที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มผู้เรียกร้องที่ดินทำกินจังหวัดกระบี่กลับเข้ามาในสวนปาล์มหลังจากเมื่อวานนี้ได้บุกจับชาวบ้านภายในสวนปาล์มเกือบหนึ่งร้อยคน นายบุญสืบสมัครราชผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ สิบสอง จังหวัดกระบี่เปิดเผยว่าทางเจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหากับชาวบ้านดังกล่าวนะคะฐานความผิดบุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติโดยไม่รับอนุญาตพร้อมเตรียมเข้ารื้อถอนสิ่งปลูกสร้างกว่า สามร้อย หลังภายในสวนปาล์มน้ำมันแห่งนี้ ขณะที่กลุ่มชาวบ้านเปิดเผยว่าวันนี้จะมีตัวแทนชาวบ้านเข้าร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมเนื่องจากเห็นว่าการจับกุมชาวบ้านเมื่อวานนี้เป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุค่ะ